อ่ะ อันนี้ต้อนรับคนที่เข้ามากันก่อนเนาะ วันนี้เป็นไลฟ์ อี พี ที่สาม ต่อจากไลฟ์ อี พี แรกกับไลฟ์ อี พี ที่สอง โอเค วันนี้ค่ะ คือเดี๋ยวต้องแนะนำตัวก่อน สวัสดีค่ะ ครูอลิส เอวาล่า ปั้นคุณค่าแห่งความงามนะคะ เราจะมาปั้นความรู้ใส่ความงามในแบบที่เป็นตัวเราเอง โดยที่ทุกคนเลยค่ะ ที่มาฟังครูอะค่ะ ไม่ต้องไปเป็นคนอื่นหรอก เป็นตัวเองนี่แหละ เดี๋ยวคุณครูจะปั้นให้ทุกคนน่ะเป็นตัวเองแล้วใส่ความรู้เข้าไปนะคะ ทีนี้ไลฟ์แรกกับไลฟ์ที่สอง ไลฟ์แรกเราบอกว่าเราปั้นพลังสวย เราปั้นความสวย ปั้น ไม่ว่าจะสวยจะหล่อเราก็ปั้นพลังออกมาเนาะ ไลฟ์ที่สองก็คือเรามาปั้นสมการเนาะ ปั้นสมการ พอมาไลฟ์เนี้ยเราจะมาปั้นอะไร ไลฟ์นี้เราจะมาปั้นในเรื่องของการสั่งจิตกัน เพราะวันนี้เราบอกแล้วเราจะมาสั่งจิตผลิตพลังบวกกันเนาะ โอเคค่ะ อย่าลืมนะคะ ไลฟ์นี้ฝากกดไลค์กดแชร์ในช่วง Did you know ว้าว ฉันรู้แล้วนะคะ สั่งจิตผลิตพลังบวกนะคะ โอเค ไลฟ์นี้เป็นไลฟ์ที่สาม เดี๋ยว ได้ยินชัด ได้ยินชัดเจนนะคะ โอเค โอ้ยน้องพิมมี่มาแล้ว น่ารักจังเลย <laughs> สวัสดีค่ะ ต้อนรับ ต้อนรับน้องพิมมี่นิดนึง เสียงรัวๆ ไม่รู้ได้ยินหรือเปล่า <laughs> โอเคค่ะ ได้ค่ะ อ่ะ งั้นเดี๋ยววันนี้เรา เราคิดว่าเรามากันแล้ว เรามาดูก่อน สั่งจิตผลิตพลังบวก ทีนี้มันมีอยู่สองคำ เริ่มที่ อ่ะ เนื้อหาเลยแล้วกันเนาะ สองคำก็คือคำว่าจิตกับพลังบวก ถามว่าพลังบวกอ่ะ ครูไม่พูดเยอะเนาะ เพราะว่าอะไร ใครๆก็รู้จักพลังบวกเนี่ย คือคนที่อยู่ข้างๆเราอ่ะ ใครก็แฮปปี้แหละ ทั้งคิดดีพูดดีทำดี หรือว่ามันเป็นพลังที่จะส่งเราอ่ะไปสู่ถึงเป้าหมาย มันเป็นพลังที่ดีๆ เวลาใครอยู่ใกล้ๆเรา ใครก็รับรู้ได้ใช่ไหมคะ อ่ะ ทีนี้สิ่งที่สำคัญก็คือคำว่าจิตเรานี่แหละ เราอ่ะจะสั่งจิตยังไงใช่ไหม อันนี้เราเข้าเนื้อหาชัดเจนครับค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ คุณวุฒิอีกแล้ว โอเค เอ่อ วันนี้เรามาฟังกันเนาะ อ่ะ ทีนี้เรา เรามาต่อว่าเรามาสั่งจิตอะ สั่งยังไง ตอนแรกเราดูก่อนคำว่าจิต เราจะสื่อจิตยังไงอะ สื่อจิตของเราอะ เราจะสื่อจิตของเราก่อนยังไง คือครูอะสังเกตเนาะ เวลาทุกคนอะมีปัญหาเลยนะ จิตเราอะจะโฟกัสแต่ปัญหา หรือเรื่อง เรื่องนั้นน่ะ เรื่อง เรื่องเดิมอะ ซ้ำไปซ้ำมา ทีนี้พอเรา เราดูจิตของเราก่อนข้างในอะ เราสื่อจิตตัวเองอะ มัน มันไปไม่ถึงเรื่องอื่น มันโฟกัสแต่ปัญหาของตัวเองอะ จริงไหม อันเนี้ยคือเราก็ต้องมาปรับ มาเปลี่ยนโฟกัส เปลี่ยนยังไงก็คือเราก็ต้องเปลี่ยนเป้าหมายไง ทีเนี้ยมันเกี่ยวยังไงกับการสั่งจิต คือเราเปลี่ยนเป้าหมายเราเปลี่ยนโฟกัสหมายความว่าเราอะจะต้องเปลี่ยนคลื่นความถี่ เปลี่ยนคลื่นความถี่นะคะ ตัวนี้เหมือนเรามาเรียนวิทยาศาสตร์กันแล้ว เปลี่ยนคลื่นความถี่ ฉะนั้นพอเราเริ่มมาเข้าคำว่าคลื่นความถี่ ครูก็นึกถึงอัจฉริยะของโลกคนหนึ่ง ไม่รู้ว่าทุกคนรู้จักอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ไหม อัลเบิร์ตไอน์สไตน์เป็นอัจฉริยะของโลกเนาะ นักฟิสิกส์ ไอน์สไตน์พูดว่าไงรู้ไหม ไอน์สไตน์บอกว่ามันมีแต่คนโง่เท่านั้นแหละ ที่จะทำแบบเดิมๆซ้ำๆอ่ะ แล้วคิดว่าผลลัพธ์มันจะแตกต่าง เฮ้ย แรงอ่ะ โหมันมีแต่คนโง่เท่านั้นนะจ๊ะ ที่ทำแบบเดิมแล้วผลลัพธ์ แล้วคิดว่าผลลัพธ์มันจะแตกต่าง พูดง่ายๆเลยเนาะ แบบทั่วๆไปก็คือ เราทำแบบเดิมๆซ้ำๆ ปฏิบัติแบบเดิมๆซ้ำๆอ่ะ แล้วผลลัพธ์อ่ะ อยากให้มันแตกต่างอ่ะ คือมันไม่น่าเป็นไปได้แล้ว ถูกไหม ฉะนั้นหมายความว่าเราก็ต้องมาดูและ เราก็ต้องเปลี่ยนและ เปลี่ยนคลื่นความคิด เปลี่ยนจุดโฟกัส มาดูและเป้าหมายเราคืออะไร เพราะเรา เราไม่อยากเป็นคนโง่ไง เออ เรื่องเดิมๆ แบบเดิมๆ มันก็เหมือนเดิมเงี้ย เดี๋ยวไอ ไอน์สไตน์เขา เขา เขาบอกมาเนาะ อะไรอย่างเงี้ย ทีนี้เราจะมาเปลี่ยนคลื่นความถี่ เปลี่ยนยังไงอะ ครูก็วาดคลื่นความถี่มาให้ดู เริ่ม เริ่มเข้าหลักวิทยาศาสตร์กันแล้ว <laughs> ทุกคนอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งแบบ ฮะ เรียนวิทย์กันเลยเหรอวันนี้ อ่ะ เรามาดูเรื่องคลื่นความถี่ไง <laughs> คลื่นความถี่อันเนี้ยต้องบอกว่า ทำไมครูใช้แทน F เพราะ F มันมาจากคำว่า frequency frequency ซึ่งแปลว่าความถี่ใช่ไหม ทีนี้ทุกคนมาดูนะคะ ครูจะไต่ก่อน เอฟ ห้า เป็นความถี่ที่มันอยู่ในย่านเดิมๆอ่ะ อันนี้หมายถึงความถี่ในช่วงที่เรามีปัญหาที่เราบอกว่าเราก็จะวกวนมันอยู่อย่างเงี้ยแหละ อยู่แต่คลื่นความถี่เนี้ย เราไม่ก้าวไปที่คลื่นความถี่ที่มันสูงขึ้นสักที เพราะว่าเป้าหมายของเราอ่ะ อยู่ในความถี่ที่คือ เอฟ วัน เห็นปะ เอฟ หนึ่ง โอ้เป้าหมายฉันอยู่สูงกว่าฉันจะไต่ขึ้นไปอ่ะ แต่ว่าคนที่มีปัญหายังไงมันก็อยู่ที่ เอฟ ห้า ป่ะ มันไม่ยอมไต่ขึ้นไปเลย เนาะ อันนี้แหละที่บอกว่าพอเราอะโฟกัสแต่ปัญหาเราไม่ไปไหนมันก็จะเวียนอยู่ในย่านความถี่เนี้ย คือย่านความถี่อื่นไม่ไปสักที ทีนี้ถามว่าทุกคนรู้จักคลื่นความถี่ไหม รู้จักคลื่น รู้จักสัญญาณไหม คิดว่าทุกคนรู้จักแหละ ที่เราเล่นโซเชียลกันอยู่ทุกวันนี้ เราก็รู้ว่ามันมาจากสัญญาณใช่ไหม เพียงแต่เรามองไม่เห็นสัญญาณของมันแค่นั้นเอง เรารู้แหละว่ามันมีสัญญาณเนี่ย สัญญาณมือถือเนี่ยก็มี มันก็คือสัญญาณคลื่นความถี่นั่นแหละ มันก็เหมือนความคิดของเราอ่ะ เหมือนจิตเราอ่ะ มันก็คือจิตเราอ่ะก็จะวนอยู่แต่ตรงนี้แหละค่ะ อยู่ในช่วง เอฟ ห้า นี่แหละ ย่านความถี่อย่างเงี้ยแหละ ไม่ไปไหน ทีนี้ ยกตัวอย่างง่ายๆเลย เหมือนเวลาเรามีปัญหา เวลาปัญหาเราแย่ เราชอบเล่าให้คนอื่นฟังบางคนน่ะ ไม่เล่าให้พ่อให้แม่ก็เล่าให้เพื่อนฟังนู่นนี่นั่น ไหนช่วยบอกครูหน่อย มี ใช่ไหมคะ ใช่ไหม อ่ะ รู้ รู้ค่ะ คุณกนิกาบอกรู้ค่ะ ใช่ค่ะ มีใครไหมเวลามีปัญหาเนาะ ปัญหาอะไรก็แล้วแต่เนาะ หลากหลาย เพราะแต่ละคนมีปัญหาไม่เหมือนกัน ครูถามหน่อย ช่วย ช่วยเขียนตอบมาให้หน่อยนะคะ พิมพ์มาให้หน่อย เล่าให้ฟังกี่คน เออ อยากรู้เหมือนกันเวลามีปัญหา เรื่องเดิมๆอ่ะ ซ้ำๆอ่ะ เล่าให้ฟังกี่คน ตอบมาหน่อย อยากรู้ค่ะ มี มี มีใครเล่าปัญหาตัวเองให้เพื่อนฟัง พ่อแม่ฟัง อ่ะ ก็นับเป็นหนึ่ง สมมุติเล่าให้พ่อหนึ่ง แม่สอง เพื่อนสาม อะไรอย่างเงี้ย หรือไม่เล่าเลยก็เป็นศูนย์อย่างเงี้ยค่ะ มีไหม เขียนหรือพิมพ์มาให้ครูหน่อยค่ะ ไหนเร็ว เรา เราจะได้แบบว่า อ่ะ ปรบมือให้รัวๆ อ๋อ รู้ค่ะ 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 โอเค แสดงว่าสัญ- สัญญาณดีเลย์ป่ะคะเนี่ย ชัดไหมคะ สัญญาณชัดใช่ไหมที่นู่น อ่า โอเค อ่ะ อันนี้กำลังรอเนาะ อุ้ยไม่เล่าด้วย ไม่เล่า ไม่เล่า โอเคค่ะ เป็นศูนย์คน คุณวูดบอกไม่เล่าเป็นศูนย์คน มีใครให้มากกว่านี้ไหม มีใครเล่า เล่าใคร ศูนย์คนนี่เก่งมาก แสดงว่าแบบ คือเล่ากับตัวเองเลยใช่ไหม เล่ากับตัวเองเลย ศูนย์คนเนี่ย มีใคร มีใครเล่า เล่าอีกไหม มีกี่คน มีกี่คน อ่ะ อันนี้ครูรอนะ ครูรอนะ พิมพ์กันมาได้นะ เอามาเคาะประตูบ้านเลยเนี่ย อ่ะ มี มีไหม มีไหม อ่ะ โอ้โห จะบอกว่าศูนย์คนนี่ เก่งมากนะ ครูเคยได้ยินเพื่อนเล่าอ่ะ เอาตรงๆ เท่ากับอะไรรู้ไหม ทีมฟุตบอลน่ะ เล่าเป็นโหลอ่ะ คือคนที่หนึ่งเล่าแล้วก็ไม่จบ คนที่สองเล่าแล้วก็ไม่จบ คนที่สามก็ไม่จบ อ่า โอเคค่ะ อ๋อมีเล่าหนึ่งคน คุณกัน คุณกรพิชา คุณกรพิชาบอกว่าเล่าหนึ่งคน โอเคค่ะ เล่าแค่หนึ่งคน เล่าหนึ่งคนก็ดี โอ้มีเล่า คือไม่เล่าเลยก็ดี อ่า อันนี้ อ่ะ มีใครให้มากกว่านี้ไหม อย่างที่บอกเมื่อกี้ ครูบอกว่า ครูเคยเจอคนที่เล่าเท่ากับสนามฟุต เออ ไม่ใช่เท่ากับสนามฟุตบอล เล่าเท่ากับทีมฟุตบอลเลยอะ โหลนึงอะ เล่าไปเถอะ สิบสองคน หมายความว่าไง เล่าคนที่หนึ่งก็ไม่จบ เล่าคนที่สองก็ไม่จบ เล่าคนที่สามก็ไม่จบ <laughs> เล่าคนที่สี่ ปัญหาฉันก็ยังไม่หายอะ จนเล่าคนที่สิบสอง เล่าไปเป็นโหลเลยค่ะ ปัญหาก็ไม่หาย <laughs> คือถามว่าแล้วก็เราเล่าแต่เรื่องเดิมๆอะ ซ้ำๆเล่ามันทุกคนเลยอะ ความถี่ของเราอะ ถามว่ามันจะ ใช่ใช่อ่ะคุณวุฒิบอกว่าคุยกับตัวเองดีที่สุดโอเคค่ะใช่อันเนี้ยบางคนก็คุยกับตัวเองใช่แต่ทีเนี้ยสังเกตไหมว่า ไม่ว่าจะคุยกับตัวเองหรือไม่คุยกับใครหรืออะไรเราก็ยังติดอยู่ในคลื่นความถี่นั้น เพราะว่าเราก็ยังคุยแต่ปัญหาถูกไหมคุณดาบอกว่าหาคนไว้ใจยากโอเคค่ะก็เลยไม่เล่าใช่ไหมใช่ใช่ใช่อะแต่ว่าทีเนี้ยคือคนส่วนใหญ่อะยังไงซะถึงไม่เล่านะเอาตรงๆถึงไม่เล่าแต่เราก็คิดแต่เรื่องปัญหาเนี่ยแหละมันก็อยู่ในย่านคลื่นความถี่เนี้ย คือหรือแม้แต่กระทั่งคนเล่าก็เล่าแต่เรื่องเดิมๆก็คิดแต่ปัญหาเดิมๆอะค่ะวนซ้ำไปซ้ำมาเขาบอกว่าอะไรฉะนั้นคือเวลาคุณพูดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยยิ่งเราพูดแบบนั้นมากขึ้นน่ะเราก็จะได้แบบนั้นเพิ่มขึ้น การพูดเรื่องเศร้าเยอะๆการพูดปัญหาเราเยอะๆมันก็จะยิ่งเศร้าเพิ่มขึ้นปัญหาก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นมันไม่ได้แก้ไงบางคนนึกว่ามันระบายออกไปแต่มันไม่ใช่ไงคือมันผิดไงเพราะจิตเราอ่ะมันวนอยู่แต่คลื่นความถี่นั้นมันไม่ได้เปลี่ยนคลื่นความถี่ไปเลยมันไม่ได้โฟกัสจุดใหม่อ่ะทีนี้ในเมื่อเรารู้แล้วนี่ว่าเราก็ต้องเปลี่ยนใช่ไหมเปลี่ยนความถี่เปลี่ยนโฟกัสหาเป้าหมายวิธีการน่ะเป็นยังไงเราต้องทำยังไงบ้าง อ่ะ มาดูนะคะ อ๋อน้องดาบอกพ่อแม่น่าไว้ใจสุดอ่าใช่ใช่ค่ะพ่อแม่น่าไว้ใจสุดแต่ว่า เราเล่าท่านน่ะท่านก็เป็นทุกข์ใช่ไหมแสดงว่าเราก็ยังไม่เปลี่ยนเป้าหมายไม่เปลี่ยนโฟกัสไง ฉะนั้นวิธีแก้ของครูวันนี้ทำไมเราถึงต้องมาสั่งจิตเอามาดูนะเราจะต้องสั่งจิตของเราอะให้เคลื่อนคลื่นความถี่ไปหาคลื่นความถี่เป้าหมายที่ห้าให้ได้เนาะ จาก ไอ้ไปหาความคลื่นความถี่ที่หนึ่งสิจากที่เราอยู่ที่ห้าเราอยู่แต่คลื่นความถี่ต่ำๆเราต้องย้ายไปฉะนั้นวิธีการเนี่ยมันจะมีอยู่สามข้อที่ครูให้นะอ่ะอันดับแรกเลยนะเราต้องสั่งจิตตัวเอง อ่ะคนที่ดูไลฟ์อะค่ะตอนเนี้ยลอง หลับตาก็ได้แล้วนึกถึงสั่งจิตตัวเองแล้วคุยกับตัวเองซิว่า เป้าหมายเราคืออะไร ลองบอกตัวเองก็ได้หรือว่าคุยกับตัวเองในกระจกก็ได้นะ เป้าหมายเราคืออะไรเนาะตอนนี้ บอกจิตเราโฟกัสไปที่เป้าหมายใหม่ อันที่สอง สั่งจิตตัวเองไปเลยว่าเราจะไปสนใจแต่เป้าหมายนั้นพอเรารู้เป้าหมายตัวเองแล้วใช่ไหมเราก็ไปสนใจแต่เป้าหมายนั้นทีนี้ถามว่าทุกคนอ่ะมันจะไปสนใจเป้าหมายได้ตลอดเวลาไหมมันอาจจะมีแวบ เฮ้ยบางที ฉันฉันจะทำฉันจะทำทุกอย่างไปสู่เป้าหมายมันก็มีแวบมา อ่ะพลังลบมาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยหรือเฮ้ยคิดถึงปัญหามาอีกแล้วเราพอเรารู้แล้วว่าเฮ้ยมันกำลังจะไปออกจากเป้าหมายความถี่มันจะเปลี่ยนมันจะกลับลงมาแล้วแทนที่ฉันจะไปอยู่ความคลื่นความถี่สูงๆมันไม่ไปแล้วใช่ไหมเราก็เตือนตัวเองแล้วไม่ได้ฉันต้องกลับลงมาไม่งั้นนะฉันไม่ไปย่านคลื่นความถี่อื่นๆฉันก็เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยเราต้องแบบบอกตัวเอง อ่ะเฮ้ยไม่ได้ฉันต้องไปเป้าหมายอ่ะอันนี้คือการสั่งจิตแล้วนะทีนี้ข้อสามสำคัญสุด สำคัญยังไงรู้ไหม ข้อสามเนี่ยเขาบอกว่าเราต้องอนุญาตตัวเองให้มีความสุข อันเนี้ยเป็นข้อที่ บอกเลยนะ มันมีผลมากเลยนะกับใจเราอะ ทุกคนที่ดูไลฟ์ตอนเนี้ย ลองบอกตัวเองนะ ตอนเนี้ย เดี๋ยวครูก็จะบอกกับตัวเองด้วย ฉันอนุญาตให้ตัวเองมีความสุข ฉันอนุญาตให้ตัวเองมีความสุข ลองพูดอย่างเงี้ยกับตัวเอง ฉันอนุญาตให้ตัวเองอะมีความสุข ทำอะไรก็ได้ เพราะฉันอนุญาตให้ตัวเองมีความสุข แล้วพอเราอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขปุ๊บอะ เราโฟกัสที่ความสุขใช่ไหม คลื่นความถี่มันจะเริ่มเปลี่ยนแล้วนะ คลื่นความถี่มันจะขยับเข้าใกล้กับความถี่ที่จะแก้ปัญหาให้เราแล้วนะ มันจะเริ่มขยับเข้าใกล้กับความถี่ที่แก้ปัญหา แล้วก็จะไปสู่เป้าหมายแล้ว ตอนที่เรายังไม่อนุญาตให้ตัวเองมีความสุขอะ เราจะจมอยู่กับปัญหา เพราะเราคิดว่าก็เราไม่ได้อนุญาตตัวเองให้มีความสุขอะ แต่ทีเนี้ยเราต้องอนุญาตตัวเอง ข้อนี้เป็นข้อที่สำคัญเลย ถามว่าทุกคนน่ะ ต้องทำสิ เพราะว่าอะไร ไอน์สไตน์เขาบอกแล้ว ถ้าทำแบบเดิมๆ แล้วคุณไม่เปลี่ยน ไม่เปลี่ยนย่านคลื่นความถี่ของคุณน่ะ ไม่เปลี่ยนโฟกัส ไม่เปลี่ยนความถี่ เดี๋ยวเราเป็นคนโง่แล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ฉะนั้นถามว่าสามข้อเนี้ย มันสำคัญ มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราอ่ะสั่งจิตได้ แล้วครูอลิสทำหรือยัง ถามก่อน ครูอลิสทำหรือยัง ครูทำแล้ว ทั้งสามข้อเลย ครูลองมาแล้ว โดยที่ อ่ะง่ายๆ ครูอลิสลองกับตัวเองยังไง ครูอลิส นึกก่อน สร้างโลกภายในใจอะค่ะ ทุกคน จินตนาการตัวเองว่าตัวเองอะอยากเป็นอะไร ครูมีโลกจินตนาการของครูนะ แล้วครูก็สร้างมันอยู่ในใจ เสร็จปั๊บ ครูก็คิดว่า เฮ้ย เราจะต้องใช้จิตใจที่เป็นพลังบวกของเราอะ สร้างคลื่นความถี่ที่เป็นพลังบวกออกมา เพื่อที่จะเอาโลกในจินตนาการของเราอะค่ะ ออกมาสู่โลกแห่งความเป็นจริง ทุกคนก็เคยมีจินตนาการใช่ไหมล่ะ เวลาเราอยากได้อะไรหรือว่ามีเป้าหมายยังไงอะ เราก็คิดภาพตัวเองไว้อยู่แล้วนี่ ว่าในจินตนาการฉันจะต้องเป็นยังไงใช่ไหม เราอะต้องพยายามดึงตรงเนี้ยที่มันอยู่ในจินตนาการออกมาสู่โลกแห่งความเป็นจริง โดยการสั่งจิตให้ดึงพลังงานบวก ให้สิ่งที่อยู่ในจินตนาการออกมาสู่โลกแห่งความเป็นจริง ให้เร็วแล้วก็ให้ได้มากที่สุด ซึ่งมันก็เหมือนกฎแรงดึงดูดแหละ ที่เราได้ฟังกันเยอะเหลือเกินเลย กฎแรงดึงดูดใช่ไหม เราก็ดึงดูดพลังงานบวกออกมา อ่าฮะ ทีนี้ถามว่าถ้าคุณเปลี่ยนตัวเองจากภายใน จากความคิดและจินตนาการออกมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงอ่ะ มันก็เริ่มปรับ เข้าไปสู่คลื่นความถี่ที่สูงขึ้น แล้วก็ใกล้เป้าหมาย ฉะนั้นถ้ามันไปถึงเป้าหมายปุ๊บ หมายความว่าคลื่นความถี่ หรือว่าสิ่งที่อยู่ในจินตนาการของคุณอ่ะ คุณดึงมันออกได้มาอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงแล้ว ถูกไหม อันนี้คือสิ่งที่ครูอลิสอะทำแล้วเห็นผล แล้วครูก็รู้ว่า เออ ฉันน่ะมีจินตนาการที่ฉันแบบคิดไว้มันต้องเป็นอย่างนี้ แล้วฉันก็พยายามดึงมันมาสั่งมันออกมา เพราะว่าเปลี่ยนโฟกัส เปลี่ยนเป้าหมายมันถูกไหม แต่ถามว่าแล้วมีครูอลิสคนเดียวเหรอทำ ไม่ใช่เลย อันนี้ยกตัวอย่าง ครูได้คุยกับน้องที่รู้จักคนนึง อันนี้ต้องบอกเมื่อเย็นเนี้ย เพิ่งขออนุญาตเขาไป บอกว่า เฮ้ย พี่ขออนุญาตนะคะ อะไรอย่างเงี้ย เขา เขาเคยโทรมาหาครู เพราะว่าเขาขอ เอ่อ เหมือนกับเป็นโปรไฟล์เรซูเม่ เพื่อที่จะไปสมัครบริษัท เขาบอกว่ามีตัวอย่างให้ผมไหมครับ อ่ะ เราก็บอกมี จะเอาไปสมัครที่ไหน เขาบอกว่าจะเอาไปสมัครบริษัท Apple ก็คือบริษัท iPhone นี่แหละ ทุกคนรู้จักใช่ไหมคะ บริษัท Apple บริษัท iPhone ซึ่งเป็นบริษัทระดับโลกอะ ที่ใครๆก็อยากเข้าอะ แล้วเราก็รู้สึกว่า หูย น้องมันเจ๋งว่ะ อะไรเงี้ย น้องมันจะไปเข้า Apple อะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ถามว่า ตอนแรกอะ สมัยก่อนที่รู้จักเลยอะ น้องเขาอะไม่ได้เป็นคนเก่งนะคะ น้องเขาก็ทำงานทั่วๆไปนี่แหละ อยู่กับ อ่า ที่บ้าน ช่วยที่บ้านทำงาน แต่ว่าก่อนหน้านั้นน่ะ น้องเขาอะทำเกี่ยวกับมือถือมาก่อน เสร็จปุ๊บ ก็ที่บ้านน่ะ เหมือนกับคุณน้าเขาขายของ น้องเขาก็มาช่วยขายของใช่ไหม แต่ว่าพอตอนหลังอ่ะ อ่ะ เขาก็โชคดี เขาก็คิดมีโอกาสคิดว่า เออ เขาอยากลองสมัครงานบริษัทหนึ่ง อ่ะ ทำเกี่ยวกับโทรศัพท์นี่แหละ อ่ะ เขาก็ได้ พอทำไปได้สักพักหนึ่งอ่ะ เขาเป็นคนที่มีพลังบวกมากเลยนะ เขาใช้วิธีเหมือนที่ครูไลฟ์ใน อี พี สอง แกเนี่ย อี พี ปัจจุบันเนี่ย ก็คือใช้สามคำพลิกชีวิต คือเขาทำอะไรที่เขารู้สึกว่ามันสนุกมีความสุข แล้วมันดึงศักยภาพของเขาออกมา แล้วปุ๊บไม่นานอ่ะ แล้วเขาพอไปสมัคร Apple น่ะ เชื่อไหม Apple เข้ายากมากนะ Apple ไม่ได้ดูคนที่ว่าคุณจบด็อกเตอร์มา คุณจบปริญญาโทมาหรือนู่นนี่นั่นนะ Apple น่ะบอกแล้วว่าไม่ว่าคุณจบอะไรก็แล้วแต่เขาดูที่ประสบการณ์และความสามารถ อันนี้เรื่องจริง confirm เลยจากน้องคนนี้ คือ น้องคนนี้เขามีความสุขมากในการทำแบบนี้ แล้ว Apple เนี่ย สำคัญเลยคือเขาใช้ attitude หรือทัศนคติที่เป็นบวกของคนคนนั้นน่ะ เขารู้แล้วว่าน้องคนนี้มีพลังบวก เขารับน้องคนนี้เข้าทำงานนะ ในขณะที่ ใช่ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณเมย์ ในขณะที่คนอื่นที่เก่งอะ ที่เก่งกว่า ไม่ได้เข้านะ ไม่ผ่านรอบของ Apple นะ ไม่ผ่านบริษัท Apple นะ ฉะนั้นแบบอันนี้เป็นตัวอย่างที่แบบครูเห็นแล้วว่า เฮ้ย มันเป็นตัวอย่างจริงๆอะ ที่แบบน้องเขาใช้จริงๆ สามคำพลิกชีวิตที่ครูบอกมากับการสั่งจิตผลิตพลังบวกอะ น้องเขาใช้แล้วไม่ถึงสามปีนะ ต้องบอกไม่ถึงสามปีอะ จากที่น้องเขาช่วยขายของอยู่ที่บ้านเฉยๆอะ ตอนเนี้ยมาเป็นพนักงานบริษัท Apple ระดับโลกอะ เงินเดือนมาจากที่อเมริกานะ คือเรา คนที่แบบจบโทจบอะไรที่เป็นคู่แข่งเขาเนี่ยคือไม่ได้นะจ๊ะน้องเขาได้เพราะว่าสิ่งนี้แหละที่น้องเขาทำคือตอนแรกเนี่ยกะว่าจะเอาน้องเขามานั่งไลฟ์ด้วยนะแต่ว่าต้องบอกว่าคือบริษัทเขาจะไม่ให้เปิดเผยตัวแล้วว่าเขาจะไม่ให้เปิดเผยตัวอ่ะฉะนั้นเราก็ต้องขออนุญาตน้องเขามาก่อนอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นโหพวกเนี้ยเป็นสิ่งที่ดีมากเป็นตัวอย่างที่ครูจะบอกว่า งั้นทำเถอะเราต้องรีบสั่งจิตตัวเอง เรื่องจิตอะเป็นการฝึกฝนฉะนั้นก็เลยอยากจะให้ทุกคนอะฝึกไว้ ฝึกจิตตัวเองไว้นะคะตัวเนี้ยเราเราเราอย่าคิดว่าเอ้ยเราปล่อยไปแล้วเราก็ไปจมอยู่แต่ปัญหาฉะนั้นน่ะเราจะต้องฝึกจิตตัวเอง ทีนี้เดี๋ยว ใกล้จะปิดไลฟ์เร็วไหม <laughs> ใกล้จะปิดไลฟ์อีกแล้วอุ๊ยวันนี้เกินเวลาเฉลี่ยมาสิบห้านาทีอ่ะ เดี๋ยวครั้งหน้า เอ่อครูอลิสจะเอาการทดลองมาให้ดู อ่าเป็นการทดลองที่อะไรรู้ไหม จะเห็นเลยว่าคลื่นความถี่กับแรงดึงดูดอ่ะมันถ้าเราปรับให้ตรงกันอ่ะมันจะดูดเข้าหากันอันเนี้ยมันเป็นเรื่องจริงเลยนะที่เห็นแต่ครูขอไปเตรียมตัวเตรียมอุปกรณ์ก่อนอาจจะไม่ใช่ไลฟ์หน้าเพราะว่าไลฟ์วันพรุ่งนี้ครูบอกแล้ว อี พี สี่ มันจะมีอีกเรื่องนึงน่าสนใจมากหลังจากที่ทำหนึ่ง สอง สามมาแล้วอ่ะอย่าลืมติดตามนะ พรุ่งนี้ ไลฟ์ที่ครูอยากบอกที่สุดก็คือหลังจากที่เราไปปลูกความสวยปั้นพลังความสวยกันมาเนาะ ปั้นสามคำพลิกชีวิตของเรามาแล้วสั่งจิตให้เป็นพลังงานบวกแล้วไลฟ์พรุ่งนี้ก็สำคัญมันจะเป็นตัวที่ทำให้เราอะไปถึงเป้าหมายเร็วด้วย อ่ะพรุ่งนี้นะคะเป็นเรื่องของแต่พรุ่งนี้มาเรียนเลยนะเป็นวิชาเขาเรียกวิชาว่าด้วยการเพิกเฉยต่อคนบ้าสองพันยี่สิบเอ็ด หรือวิชาว่าด้วยการเพิกเฉยต่อคนบ้าปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่อ่ะ คนบ้าของครูปีสองพันยี่สิบเอ็ดนิยามครูมีอยู่ไม่แน่ใจว่าคือไม่ใช่คนบ้าที่อยู่ในโรงพยาบาลนะเป็นคนบ้าที่แบบหนึ่งอาจจะเป็นพวกขี้แพ้อะแล้วอยากชวนเราแพ้ไปด้วยดึงเราตรงเราลงมาคือฉันจะเปลี่ยนย่านคลื่นความถี่ก็ไม่ให้ฉันเปลี่ยนแล้วอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอันนี้แหละที่จะบอกว่าเราก็จะต้องเฮ้ยมาเรียนรู้วิชาที่ว่าด้วยการเพิกเฉยต่อคนบ้าปีสองพันยี่สิบเอ็ดพรุ่งนี้นะจ๊ะพรุ่งนี้อ่ะน้องเมเมบอกว่าน่าสนใจใช่ เราเราจะต้องมาเรียนวิชาพวกนี้ก็ไม่ใช่ง่ายๆนะหลังจากที่เราฝึกจิตของเราบ่อยๆเนี่ยเราก็ต้องมาเรียนวิชานี้แหละค่ะ โอเคทีนี้ถามหน่อยว่ามีใครมีคำถามอะไรไหมคะวันนี้เดี๋ยวก่อนที่ครัวลิสจะปิดไลฟ์มีไหมเอ่ย มีใครมีคำถามไหม ติ๊กตอกติ๊กตอก คุณลิสสวัสดีค่ะมาใหม่ไม่รู้น้องพิมพ์มีอยู่ไหนอ้าวคุณขวัญทาสวัสดีค่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮฮาเฮฮากันหน่อยนะคะ อ่ะต้อนรับกันหน่อยเร็ว มีใครมีคำถามอะไรไหมเอ่ย เดี๋ยวไม่งั้นพรุ่งนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกัน ฉะนั้นวันนี้วันนี้เดี๋ยวจะปิดไลฟ์แล้วก็คือ เอ่อ เดี๋ยวคุณครูจะบอกว่า วันนี้คุณครูขอบคุณมากๆเลยที่ทุกคนมาฟังคุณครูปั้นความรู้ใส่ความงามเนาะในแบบของเป็นตัวเอง วันนี้ครูอลิส เอวาล่าปั้นคุณค่าแห่งความงามเนี่ยก็จะขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ทีนี้ฝากค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ แล้วก็ถ้าใครฟังไม่ทันนะคะ เดี๋ยวไปดูใน YouTube เป็น YouTube Channel แบรนด์ของ Avala เองนะคะ ครูจะใส่ไลฟ์ทุก อี พี ไปในนั้น อันนั้นคือมันตัดไปแล้วแหละ เราจะไม่ต้องมารอช่วงที่เรามานั่งรอให้เสียเวลานะคะ อ๋อ โอเคค่ะ รอดูรอฟังได้เลยค่ะ งั้น อ่า ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้มาเจอกันนะ ด้วยวิชาว่าด้วยการเพิกเฉยคนบ้าปี สองพันยี่สิบเอ็ด บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันนะคะพรุ่งนี้